ผักในรูปท่านผู้ชมเห็นแล้วรู้ทันทีเลยคืออะไร อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะคะ คือใบโหระพา โหระพานั้นเรานำมาทำเป็นผักที่ใส่ในอาหารช่วยดับกลิ่นคาว บางคนก็เอามาทานสดๆทานกับลาบ ส่วนใบโหระพานั้นประโยชน์มีมากมาย เราทานแต่บางครั้งเราไม่ทราบว่าใบโหระพานี้มีประโยชน์อะไรกันบ้าง มาดูประโยชน์ของใบโหระพากันเลยนะคะ ประโยชน์ข้อที่ 1 ช่วยกระตุ้นสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของคนเรา แล้วก็ช่วยเจริญอาหารได้เป็นอย่างดี ประโยชน์ข้อที่2นะคะ มีฤทธิ์ในการช่วยลดคอเลสเตอรอลหรือว่าขจัดคราบไขมันตามเส้นเลือดที่ออกมา ข้อที่ 3 ช่วยขับหัวสิวหรือช่วยบรรเทาอาการอักเสบของหัวสิวได้ดีเลย ข้อที่4นะคะมีส่วนช่วยในการป้องกันหรือยับยั้งการเกิดโรคมะเร็ง ข้อที่5นะคะโหระพานะคะ ถ้าเรานำยอดอ่อนมาต้มน้ำดื่ม หรือว่ากินสดๆ จะช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะได้เป็นอย่างดี ข้อที่6นะคะ การรับประทานโหระพาจะช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าช่วยขับลมในลำไส้และก็กระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีใครที่ชอบท้องอืดนะคะ ทานโหระพามากๆจะช่วยขับลมได้นะจ๊ะ ประโยชน์ของโหระพาข้อที่7นะคะ นำใบโหระพาสดและแก่จัดมาโขลกให้ละเอียดแบบนี้นะคะ ช่วยลดอาการอักเสบได้ ไม่ว่าจะเป็นแผลอักเสบ เกิดจากผิวหนังอักเสบ หรือบางคนถูกแมลงกัดต่อยใบโหระพาช่วยได้ ประโยชน์ข้อที่8นะคะ นอกจากใบจะมีประโยชน์แล้ว เมล็ดของโหระพาก็มีประโยชน์เช่นกัน คนไหนที่มีอาการเป็นบิดหรือว่าเป็นบิดบ่อยนะคะ ให้นำเมล็ดโหระพานั้นมาแช่น้ำจนพอง พอพองแล้วจะเป็นเมือกๆเรานำมาทานก็จะแก้อาการโรคบิดได้อย่างดีเลย ประโยชน์ข้อที่9นะคะ ช่วยลดการเกร็งของกล้ามเนื้อ เรานำใบโหระพานั้นมาสกัดเป็นน้ำมันแล้วนำมาทาบริเวณกล้ามเนื้อที่หดเกร็งนะคะ สามารถช่วยผ่อนคลายและลดการเกร็งของกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดี ลองไปทำกันดูนะคะ ประโยชน์ข้อที่10นะคะเรานำใบโหระพามาแปรรูปเป็นสมุนไพรอบแห้ง เป็นสมุนไพรไทยได้อีกชนิดหนึ่ง นอกจากอบแห้งแล้วเราสามารถนำใบโหระพาอบแห้งนั้นมาสกัดเป็นน้ำมันโหระพา น้ำมันโหระพานั้นสรรพคุณก็ช่วยลดอาการบวมนะคะ ทาบริเวณที่ฟกช้ำดำเขียวได้ลดอาการบวมได้ เป็นอย่างไรบ้างคะประโยชน์ของใบโหระพา เรากินอยู่ทุกวันแต่เราไม่ทราบประโยชน์ว่ามีอะไรบ้าง ประโยชน์ของโหระพานะยังมีมากมายนะคะ แต่วันนี้เรานำเสนอให้ท่านผู้ชมทราบเพียง 10 อย่างเท่านั้น ยังมีอีกมากมาย ที่เรายังคิดไม่ถึงว่าโหระพานั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา ดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม หรือกดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆนะคะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ